เหวี่ยงไปได้ต่อเนื่อง
อ่า อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อ่าวันนี้เนี่ย เราจะพาเพื่อนๆไป ตามรอยเซิร์ฟสเก็ตเนาะ เพราะช่วงนี้เนี่ยที่ ประเทศเมืองไทยเราเนี่ย เขากำลังนิยมเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน แล้วก็จะมีกลุ่มสเก็ตบอร์ดด้วยนะ มีคนเล่าให้หนูเอลินฟังแล้วหนูเอลินว่าก็หนูเอลินก็ชวนพ่อว่าให้ เฮ้ยให้พ่อพาหนูไปดูเขาหน่อยใช่ไหมลูก ใช่ เดี๋ยวเราจะพาหนูเอลีนไปดูพี่ๆเล่นสเก็ตบอร์ดโดยเฉพาะเซิร์ฟสเก็ต เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาเล่นกันยังไง เดี๋ยวเราจะขี่สกูตเตอร์ <laughs> เราไม่มีเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกับเขาอะ แต่เราเข้าไปดูได้เราไปศึกษาได้นะเดี๋ยวพ่อพาหนูไปดูนะตามคำเรียกร้องของหนูเอลีนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เรานัดหมายกันไว้นะ โอเคเดี๋ยวตามกันไป ยิ้มก่อนแห่ก่อนเออโอเค โอ้ดีใจนะครับดีใจดีใจจะได้ไปดูเพื่อนเล่นเซิร์ฟสเก็ตเดี๋ยวเรานัดแม่จอยอยู่ที่นู่นด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นนะครับ เฮ้ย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 พอก่อนพอก่อน อื่นเกินไปละอื่นเกินไปละ ตอนนี้หนูเอลีนเนี่ยก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันแดดกันฝนกันลมนะเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ ศูนย์ประชุมประตูสาม ประตูสามนะครับอ้าวทำไมภาพมันกลับหัว ทำไมภาพมันกลับหัวก็ไม่รู้นะเรามาอยู่ที่ประตูสามแล้วเรารอแม่จอยมานะแม่จอยเดินทางมาแล้ว เราเห็นรถแม่จอยมาแต่ไกลๆแล้วรถแม่จอยมายูเทิร์นตรงหน้าเราแล้วนะหนูแม่จอยมาแล้ว แม่จอยอยู่ไหน แม่จอยมาแล้วนะครับไม่ไหนรถแม่จอยอยู่ไหนรถแม่จอยยูเทิร์นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาแม่จอยกันโอ้ยดีใจได้เจอแม่ หนูเอลินดีใจได้เจอแม่เดี๋ยวเราเดินไปหาแม่จอยกัน โอเคไหม เราเดินไปหาแม่จอยกันนะครับแล้วก็ระหว่างที่แม่จอยกำลังจอดรถเนี่ย เรามองผ่านช่องเข้าไปข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยเราเข้าไม่ได้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราต้องไปเข้าประตูหน้านู่น เราต้องไปอีกไกลอยู่เราต้องไปเข้าประตูหน้านู่นนะนะครับแล้วเรามองจากตรงนี้ไปเนี่ย เราก็เห็นคนเล่นสเก็ตบอร์ดกันเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าเนาะว่าเขาเล่นกันยังไงบ้างนะครับ อยู่ข้างในนู่นนะ เดี๋ยวเราตามไปนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอแม่จอยแล้วนะแม่จอยล่าช้ามากเลยลูกรอตั้งนานแล้วอ่ะ
งานเยอะ
ครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณแม่จอยเนี่ยไปเดินออกกำลังกายกันแล้วก็หนูเอลีนรับปากกับเพื่อนๆว่าหนูเอลีนจะพาเพื่อนๆไปชมไม่ใช่พ่อรับปากกับเอลีนว่าเดี๋ยวจะพาหนูเอลีนไปดูเล่นพี่ๆเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ใช่ไหมลูก
ทำไมไม่เอาผ้าเช็ดน้ำลายมา
โอเค ล่วง
ที่ไหน
น่าจะล่วง
เรื่องไหนอะ
ล่วงที่ไหนไม่รู้
เฮ้ย ไม่มีผ้าเช็ดน้ำลายลูกนะ
เออ โย่ตอนนี้หนูเอลีนก็มาถึงที่ที่พี่ๆเล่น ที่พี่ๆเล่นไอ้สเก็ตบอร์ดกันแล้วนะเดี๋ยวมีพี่พี่สาวพี่สาวมานี่หน่อยมาดูตุ๊กตาสิ พี่สาวมาดูตุ๊กตาไหมคะ อ่า อ่า ดูตุ๊กตาเปล่ามาดูสิคะ มีพี่พี่มองหนูเอลีนเป็นตุ๊กตาไขลานนะพี่หนูเอลีนตุ๊กตาไขลาน เอลีนสวัสดีพี่สาวก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สาวก่อน สวัสดีค่ะนี่ตุ๊กตาเปล่าครับ
เบบีนี่นะ
ตุ๊กตาเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ นี่น้องอะไรคะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อพิกเลตบอกสิคะ
ชื่อพิกเลตเล่นสกูตเตอร์เหรอคะไม่ใช่เล่นสเก็ตบอร์ดเหรอคะ เล่นสเก็ตบอร์ดโนเล่นกับผู้ใหญ่เก่งด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูพี่เล่นกันเนาะ
อันนี้กี่เดือนครับ
<laughs> อันนี้หกเดือนแล้วครับหกเดือนก็แหม สองวัน <laughs> สวัสดีครับอันนี้พี่อะไรนะ
นาวิน
พี่นาวินตะวาเราเจอกันแล้วเนาะใช่ไหม พี่จับมือน้องด้วยฮะพี่นาวินตะวาเนี่ยแบบ เราเจอกันหนึ่งรอบแล้วพี่พี่เล่นอะไรตอนนี้พี่เล่นอะไรครับ
ลองบอร์ด
พี่เล่น longboard แล้วเล่นมานานหรือยังครับ
อืมยังไม่ค่อยนานครับ
พี่นาวินเล่นมานาน กี่วันละเล่นได้สองวันหรือยัง
อืมเล่นได้ สักสิบวันอยู่ครับ
โอ้เก่งมากเลยอ้าพี่จงเจอแล้วอ่า
พี่คนนี้แหละที่ผมชอบ
พี่คนนี้เหรอ โอ้พี่อะไรอ๋อชื่ออะไรอ๋อ
แต่ที่จริงไม่ใช่คนนี้ผมชอบพี่ลืมกว่าแต่วันนี้ไม่มา
อ๋อแล้วคนนี้ไงทำไมทำไมถึงชอบคนนี้อันนี้อันนี้แฟนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้า น้องพิกเลตนะรู้จักกันหรือยัง
น้อง ยังเลย
เออนี่น้องพิกเลตอันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะนาวิน
แต่ทำไมน้องไม่พูดกับผมเลยอะครับ
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะอยู่ชั้นอะไรครับ
อนุบาลสามครับ
อนุบาลสามเท่ากันไหม น้องพิกเลตอยู่ชั้นอะไรครับ
น้องพิกเลตไม่พูดเลยอะครับ
ฮะ น้องพิกเลตอายมั้งอายคนหล่อมั้งครับน้องพิกเลตอายคนหล่อมั้ง ฮะ นี่สามสาวเอ้ยสองสาวกับหนึ่งหนุ่ม เดี๋ยวถ้าน้องโตนะ สอนน้องเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับ พี่พิกเลตสอนด้วยนะพี่นาวินสอน
ผมเล่นลองบอร์ดดีกว่า
โอ้แล้วทำไมพายไม่เล่นสเก็ตบอร์ดล่ะ
ผมเคยเล่นแล้วผมไม่ชอบ
แล้วทำไม ไม่ชอบเหรอครับ
ผมจะไปเล่น ลองบอร์ดก่อนครับ
เอา longboard มา เดี๋ยวขอถ่ายเล่น longboard หน่อยสิ เอาเล่นโชว์หน่อย
เตอร์ไปด้วยสิครับ
มันถือข้างเดียวไม่ได้ มันจะล้ม เดี๋ยวน้องจะฟันหัก เป็นเลย โอ้โห พี่นาวินเท่มากเลยนะ ไอ้โอ้โห
ไม่ได้
อ๋อต้องเล่นที่โล่งๆสิ ฮะ
ผมต้องเล่นตรงนี้
อ่าตะกี้ไปดูหมามาใช่ไหมครับตะกี้ถามคุณพ่อว่าน้อง นาวินไปดูหมามา
เอ้ย
เอาสิเอาวิ่งจากตรงนู้นมาตรงนี้เอา เอาเลย
หนึ่งสองเอ้า
อ๋อ
ผมไม่กินน้ำก่อนดีกว่านะ
ครับ ไปแล้ว <laughs> ถ่ายเก็บไว้ให้อ่ะเล่นเลยมาผ่านตรงนี้สองคนตามกันมาได้ไหมครับ
อนิเมะ
น่ะ แล้วแล้วมีท่าอะไรเท่ๆไหมมีท่าอะไรเท่ๆจะอวดไหม
อืมยังไม่มีครับเพราะผมเดี๋ยวฟาด
อ๋อไม่มี อ่าหนูล่ะอ่ะ อ๋อนี่เล่นได้สองวันโอ้โหถอยหลังได้ด้วยอ่าเก่งมากเลยทำได้ไหมอ่ะ
ผมถอยหลังได้อย่างนี้ครับ
เออ ถอยหลังได้ด้วยเอา
มาข้างหน้าแล้วก็
อืม
ต้องไปฝั่งนู้นลูกตรงนี้หินมันเยอะค่ะเดี๋ยวมันจะลงนะ
อ้โห โอ้โอ้นี่ถอยหลังอีกแล้ว เก่งมากเลย
ลองเล่นบอลที่
ฮะ หนูเอลินชอบพี่มากเลยนะหนูเอลินชอบพี่มากเลย
ให้น้อง
จับน้องไหมคะจับน้องไหมจับน้องไหม
เพราะผมยังหยุดไม่เป็นเลย
จับน้องไหม
ไหมพีค
เพราะผมจะนั่งหยุดเอา
จับไหมเอ่ย ไม่จับอืม
เขินค่ะ
<laughs>
ขี้อายมาก
ฮะ
เอา
ไม่เอาก็ไม่เอาแม่เล่นนะ
อ่าหนูเอลินอยากเล่นเหรอลูกมันได้เล่นเตี้ย นี่ พี่มานะอันนี้พี่ชอบพูด
ถ่ายเร็วๆเลยเหรอครับ
อ่าเป็นท่า
ถ่ายรูปกันสิลูกยิ้มด้วยพิกเลตยิ้มด้วยค่ะ
ถ่าย เนี้ยอยู่เป็นวิดีโอเอออายไปแล้ว
ถ่ายสิลูกมาดูพี่สิ
อันนี้เราเล่นเราก็ต้องมีกล้องด้วยสิเราจะได้เก็บไว้ไงว่าวันนี้เราเล่นเก่ง
แต่
อ๋ออยาก
แล้วไหม
ผมจะไปตรงนั้น
จับจับได้ค่ะต้องเอาแม่มาด้วยอ่ะ
อ่าพี่อยากจับหนูจับมือก็ได้นะนุ่มไหมนุ่มไหม
จับเลย
ผมจับ
น้องดีใจกันทำไมเรียกอะไรฮะนี่
แม่หนู
<laughs> ดีใจมีคนเล่นตัว
ตรงนี้แม่ถอดให้มาลูกมาถอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
<laughs> ปกติเอลินจะอยู่คนเดียวนะอันนี้มาเจอคนอยู่บ้านทั้งวันเลย
ผมอยู่นี่
ทั้งวันพี่อยู่นี่
ลูก
<laughs> ทั้งวันพี่อยู่หน้า <laughs> รางวัลที่แพงไหมครับ กี่บาท พ่อซื้อให้กี่บาท
อืมหลายบาทอยู่ครับ
อันนี้มือหนึ่งหรือมือสองลูก
ถึง
อืม ผมไม่ได้ซื้อจากมือหนึ่งมือสองแต่ว่ามีคนซื้อมาแล้วก็เอามาขาย
อ๋อ
ผม
อ๋อ
ขาย
ก็เลย
นั่นแหละ
ต่ออีกที
ซื้อเพราะมันไม่
อ๋อมีคนซื้อ
หนึ่ง
แพงครับ
มา
ครับมันไม่แพงนี่กี่บาทอ๋อระวังหน่อย
หนึ่งพันบาทหมดเลยครับ
ไม่เป็นไรลุกขึ้นมา
อ๋อใส่เข่าแล้วเลยไม่เจ็บมาเลยลูก
เก่ง อ๋อเก่งมากเลยไม่ร้องไห้
แง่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 
ถ้าไม่ใส่นี่ถลอกแน่ๆเลยเนาะ
อืม เออ อ๋อหนูเอลินก็ชอบพี่ๆโอ้มีหลายคนเลย อ่า ตายแล้วหนูเอลินชอบมากเลยนะเราก็พามาทุกวันเนาะ ใช่ไหมแม่จอยมีไหนแล้วแม่จอยหนูไปไหนแล้วแม่จอยหาย อ่า
ผมไม่ช่วยแล้ว
เอ้ยมีว่าวด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวหนูเอลินจะขอพี่นะถ้าเอเล่นให้หนูดูนะครับเดี๋ยวพี่จะเล่นให้หนูดูนะ เนี่ย ไปแล้ว เราไม่ต้องลงบอร์ดเลยเนาะเราไม่ต้องลงบอร์ดเลยเนาะอ่า อืม อืม นี่ สบายเลย อยากไปไหนได้หมดเดี๋ยวพี่จะขึ้นดอยสุเทพให้ดูนะเดี๋ยวเราจะตามพี่ไปขึ้นดอยสุเทพ <laughs> ขอบคุณครับ แล้วนะโฟกัสได้ยังโฟกัสหน้าหนูยัง โฟกัสหน่อย ถ้าโฟกัสเสร็จแล้วเราถึงจะทำเออเราถ่ายทำต่อโฟกัสได้ยัง โฟกัสสิ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็พาหนูเอลีนมาชม พี่ๆเล่นเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ด longboard แล้วก็มีอะไรไม่รู้อีกหลายๆอย่างนะ ปัญหาของเราคือภาพหนูเอลีนภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับ นะภาพมันจะเบลอๆแต่เราฟังเสียงกันไปนะหนูเอลีนก็มีความสุขมากๆแล้วนะที่ได้เห็นพี่ๆเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ถ้าหนูเอลีนโตๆมาเนี่ยเราก็จะพาหนูเอลีนไปลองเล่นบ้างนะแต่ตอนนั้นเราก็ ยังไม่รู้นะครับว่ากระแสของเซิร์ฟสเก็ตกระแสของสเก็ตบอร์ดที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาช่วงนี้เนี่ยจะซบเซาลงไปหรือยังนะครับก็ เราก็รอลุ้นนะครับว่าให้เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ การออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเห็นคลิปของพวกประเทศเมืองนอกแล้วเนี่ยเขาก็จะ เด็กๆหรือวัยรุ่นก็ตามหรือคนมีอายุก็ตามเนี่ยเขาก็จะเล่นกันน่ะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแล้วก็จะมีสนามมีสนามให้นะมีสนามให้แบบทุกทุกชุมชนเลยนะครับที่เล่นสกอตสเก็ตบอร์ดแต่ที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีน้อยนะครับก็เราก็จะมาเล่นแถวแถวลานจอดรถที่ตอนค่ำๆที่รถไม่มีแล้วกันนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่รู้จักพี่ๆน้องๆ ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะที่หนูเอลินชอบนะลูกเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปไหนอีกแล้วก็ติดตามกันนะครับได้พี่ด้วยนะพี่อยู่ตรงนู้น พี่นาวิน พี่นาวิน เดี๋ยวเราพี่นาวินดูนี่หน่อยสิ มาจะปิดคลิปแล้วมามาปิดคลิปด้วยกัน อ่าพี่นาวินนาวินว่ามาวินก่อ
นาวิน
พี่นาวินก็เล่น longboard นะครับเป็นเด็ก คนเดียวที่เล่น longboard ในนี้นะ
เด็กปิ้นนะครับ
โรงเรียนปิ้นสลอเยลวิทยาคมนะครับใช่ไหมอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ ฮะ
วิทยาลัย
อ๋อวิทยาลัยเรื่องวิทยาคมเหมือนโรงเรียนอื่นแล้วก็คลิปหน้าเราจะพา คลิปหน้าเราจะมาทำพี่นาวินน่ะเล่น
คลิป
ท่าแบบแปลกๆสวยๆเนาะ ใช่ไหม
ผม
พี่นาวินต้องคิดท่านะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำว่าพี่นาวินน่ะเล่นเก่งแล้วพี่จะวิน จะเล่นว่าวไปด้วยแล้วก็เล่นนี่ไปด้วยแล้วก็กินข้าวไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ฮะ
นะ โอเคเราปิดคลิปด้วยกัน
ผมตามหาแม่อยู่เหรอ
อ่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับแทนลุงหน่อยสวัสดีครับ ไปตามหาแม่ก่อน
โอ้ย
แม่จัง
เออ
เจ้า ที่ว่าติดกัน